สิบ ดอกไม้ประจำชาติอาเซียน มีดอกอะไรกันบ้าง อันดับที่หนึ่งคือประเทศบรูไนดารุสซาลามค่ะ มีดอกไม้ประจำชาติชื่อว่าดอกซิมปอ หรือว่าดอกซ่านชวาค่ะ ดอกไม้ประจำท้องถิ่นบรูไนที่มีกลีบขนาดใหญ่สีเหลือง หากบานเต็มที่แล้ว กลีบดอกจะมีลักษณะคล้ายร่ม พบเห็นได้ตามแม่น้ำทั่วไปของบรูไน มีสรรพคุณช่วยรักษาบาดแผล หากใครมีโอกาสได้แวะไปเยี่ยมเยียนบรูไน ก็จะพบเห็นได้จากธนบัตรใบละหนึ่งดอลลาร์ของประเทศบรูไน และก็ในงานศิลปะพื้นเมืองต่างๆค่ะ สอง ราชอาณาจักรกัมพูชา คือดอกลำดวนค่ะ ดอกไม้สีขาวปนเหลืองนวล กลีบดอกหนาทึบและแข็งเล็กน้อย มีกลิ่นหอมเย็นแบบกรุ่นๆค่ะ จัดเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะมีความหมายถึงความสดชื่นหอมกรุ่น และยังเป็นดอกไม้สำหรับสุภาพสตรีด้วยค่ะ สาม สาธารณรัฐอินโดนีเซีย คือดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะ หรือว่ามูนออคิดนะคะ เป็นหนึ่งในดอกกล้วยไม้ที่บานอยู่ได้นานที่สุด โดยช่อดอกนั้นสามารถแตกกิ่งและอยู่ได้นาน สองถึงหก เดือน โดยดอกจะบานแค่ปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ดอกกล้วยไม้ราตรีสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอากาศชื้น จึงพบเห็นได้ง่ายในพื้นที่ราบต่ำของประเทศอินโดนีเซียค่ะ สี่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คือดอกจำปาลาวค่ะ คนไทยจะรู้จักกันดีในชื่อของดอกลีลาวดีหรือว่าดอกลั่นทม โดยดอกจำปาลาวจะมีสีสันหลากหลายนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเพียงสีขาวเท่านั้น เช่น สีชมพู สีเหลือง สีแดง หรือว่าสีโทนอ่อนต่างๆ โดยดอกจำปาลาวนั้นเป็นตัวแทนของความสุขและความจริงใจค่ะ จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อประดับประดาในงานพิธีต่างๆ รวมทั้งใช้เป็นพวงมาลัยเพื่อรับแขกด้วยนะคะ ห้า ประเทศมาเลเซียค่ะ คือดอกพู่ระหงค่ะ ภาษาท้องถิ่นเรียกกันว่าบุหงารายอ หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อของดอกชบาแดง กลีบดอกเป็นสีแดง มีเกสรยื่นยาวออกมาเหนือดอกค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่น และความอดทนในชาติ โดยเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้ สูงส่งและสง่างาม รวมทั้งยังสามารถใช้ในการแพทย์และก็ความงามได้ด้วยค่ะ หก สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ คือดอกพุดแก้วค่ะ ดอกมีสีขาว กลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอมตอนกลางคืน เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตนและความเข้มแข็งค่ะ เคยนำมาใช้เฉลิมฉลองในตำนานเรื่องเล่า รวมทั้งบทเพลงของฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ เจ็ด สาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะ คือดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ โดยดอกกล้วยไม้แวนด้าตั้งชื่อตามผู้ผสมพันธุ์ค่ะ จัดเป็นดอกกล้วยไม้ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์นะคะ มีสีม่วงสดสวยบานตลอดทั้งปีค่ะ แปด ราชอาณาจักรไทยค่ะ คือดอกราชพฤกษ์ค่ะ สีเหลืองสวยสง่างามเมื่อบานแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดีในนามของดอกคูนค่ะ เชื่อว่าสีเหลืองเป็นสีแห่งพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์ค่ะ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีปรองดองของคนในชาติด้วยนะคะ เก้า สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ คือดอกบัวค่ะ ดอกบัวเป็นที่รู้จักกันในนามดอกไม้แห่งรุ่งอรุณ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความผูกพัน และการมองโลกในแง่ดีนะคะ ดอกบัวจึงมักถูกกล่าวถึงในบทกลอนและบทเพลงพื้นเมืองของชาวเวียดนามอยู่บ่อยครั้งค่ะ ประเทศที่สิบ ประเทศสุดท้ายนะคะ ก็คือสหภาพพม่าค่ะ คือดอกประดู่นะคะ พบมากในประเทศพม่าค่ะ มีสีเหลืองทอง ผลิดอกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมในฤดูฝนแรก ช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะ กับที่ประเทศพม่ามีการเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ ชาวพม่าเชื่อว่าดอกประดู่คือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความทนทาน และเป็นดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในพิธีทางศาสนาของชาวพม่าค่ะ ขอขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนทุกช่องทาง และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ